ไม่เปล่าเลยคุณเพื่อนเอ้นี่มันคืออะไรมันคืออะไรเคยเห็นไหมผลไม้แปลกอีกแล้วอยู่เมืองนอกก็อะไรนะเขาเรียกอะไรนะฝักแมวอันนี้ไม่ฝักไหมเคยเห็นไหมถ้าเคยอยู่โคราชจะเคยเห็นน้องสาวยายออกมาจากโคราชมะนาวเพนเพื่อน อุ้ยเดี๋ยวให้น้องสาวยายพาจะเอาเมล็ดมันแกทําไมไม่ซื้อต้นมันมาหลายเปิ้ลมาปลูกมันไม่รู้มันอร่อยมันเดี๋ยวพาดูพาไหมอะไรอ่ะเดี๋ยวพาดูเอาเม็ดมันไปเพาะเอาเนาะดูดิเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาเดี๋ยวจะพาชิมก็เดี๋ยวเดี๋ยวกินทุเรียนก่อนมา มะนาวเดี๋ยวมาพาดูกันนะคะโอ้ยวันนี้ไฟ์สดกินทุเรียนดีกว่าก <laughs> ินอิ่มไปละโอ้หน้าแทลหมอไออไอเก็บเปลือกมันไปทำขนมน่าจะเนาะเออเขาใช้เปลือกมันเขาซื้อแถวไหนไว้ปัน้นมันมีขายไหมในห้างเนี่ยจะซื้อไปฝากข้างบ้านหน่อย เขาชอบมะนาวเขาเอาเปลือกมันไปทำขนมมะนาวอะไรอ่ะยายมายายมาเมืองไทยข้างบ้านเอามะนาวไปฝากน่อยว่างเขาจะเอาเปลือกเพราะว่ามะนาวเมืองนอกซื้อมันมีแต่ฉีดยายอะไรเนี้ยเขาอยากได้ไปเขาอยากได้ของยายแบบว่าไม่ฉีดยาเขาจะเอาเปลือกมันไปทำขนม ยอ้ไอ้ไ a ้ที่ม่เือดแบบจะดีไหมก็จสกีแตเราไม่ใ่สู้เลย n d you get your a แล้ <Huh. S 1> going ้รับ b a เอากินเปลือกเหรอมันไม่มี มีนี่นว่ามันมีมมเมล็ดิ่นหอมมางนี่เลยนะนี่ก็ใจฉันหาเมล็ดมันไม่เจอฉัน,นเลยคุกเข่างันอมันออกคมนิดนึงกินเมล็ดแล้วกันนะนี่ ไปตรงกลางมันจะเป็นยังไงแต่หอมหอมมะนาวด้วยหอมมะนาวฮะหวานไมไว้อมมีเทวเทอเทมีด้ดคิดคิดว่ามะนาวกินตัวนี้ วานเฮ้ยเคยเห็นปะวาน <c oughs> เดี๋ยวไปให้ตาราง,งิมมีเมล็ดวะบุกทำอะไรอยาปให้ตารงกินนะพี่แปลกประหลาดวาเนาเพืเ่อน มีรสชาติเปรี้ยวเลยนะมันจืดๆเดี๋ยวกินหมดเนี่ยแหละไม่เปี้ยวเลยอะไม่เปี้ยวเลยจืดๆนะ นี่คิดว่าเขากินอันนี้มันเขาไปทําแบบผัดแบบอะไรเนี่ยไม่รู้สิเขาจะไปรู้ที่เาคนซื้อมาไม่รู้แล้วคนกินจะรู้คิดว่าเขาไปทําเป็นผักเป็นอะไรอะไรนะฉันนั่งเอาเปลือกมาทำานมไรเปลือกที่ขั้นบานเขาชอบเาไปทำขนมเปลือกหอมมากอืมเขาสั่งอีกแล้วเขาบอกเอาเปลือก